สวัสดีครับผมอยู่กับช่องนิกกี้สายฮาครับแล้วก็นิกกี้สายลึกครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ วันนี้ผมพามาดูเจ้าแมคโครครับของ พี่เอกครับผมนี่ครับ ขุดรางระบายน้ำครับผม อำเภอลำดวนครับทำเพื่อประชาชนครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็จะย้ายไปอีกที่หนึ่งครับที่ปอเยียงครับตอนนี้ โอ้ท่านสท.สุพินครับ <laughs> นี่ครับผม เอกรถขุดครับผมนี่ครับเรียกใช้ได้ครับ 0874585088 ครับ ตู้เอครับผมโอ้ น่ารักครับ คันนี้น่าจะล้านกว่าครับถ้ามือหนึ่งนี่ คูโบต้าครับผม ติดเอโอ้โห สวยหรูครับตอนนี้กำลังจะไปขึ้นเทรลเลอร์ครับพี่น้อง จะไปขุดอีก ที่หนึ่งครับคุ้มปอเยียงครับหมู่2นะฮะ นี่ก็เราทำงานเพื่อประชาชนนะก็ ขุดรางระบายน้ำครับเพื่อไม่ให้น้ำท่วมครับพี่น้อง เดี๋ยวไปดูการขึ้น โอ้นิ่มครับพี่น้องคันนี้ โรลเลอร์ ข้างละ3ครับ เดี๋ยวไปชมกันครับการขึ้นเทรลเลอร์ครับ
ตัวข้างวัดบ้านนี่
มาดูการขึ้นเทรลเลอร์ครับพี่น้อง <laughs> เอ๊ะกันครับ
โตหมู่สอง
เวิร์ดบอกเวิร์ดด้วยนะ
ข้างวัดด้วยข้างวัด
ข้างวัดเขาบอกข้างวัด
วัดทักษิณวัดทักษิณ
ข้างวัดทักษิณ
อัตบงอัตบงข้างบอก
ข้างวัดซอย บุรณาเนี่ยนะ
ซอยปุรัตนาไอ้ตรงบ้านพิจิโน่
ซอย
ตรงบ้านพิจิ ข้างๆ
ซอยเดิมจะได้ซอยตลาดน่ะ
นี่ครับทันทีปรึกษาเราครับ
แต่สเบงอ่ะ
ข้าง เมนอ่ะ
ตอนนี้เราก็ได้แก้ไขปัญหาไปก่อนครับพี่น้อง <laughs> เพื่อไม่ให้น้ำท่วมครับ
เดี๋ยวสท.สุพินเลี้ยง
<laughs> นี่ครับท่านสท.เฮียครับผมคุณลุงเฮียท่านสท.สุทินครับ <laughs> เลขาก็มาเองเลยครับนี่โอ้ ที่ปรึกษาก็มาครับเอามาดูวิธีขึ้นเทรลเลอร์ครับพี่น้อง โอ้ นิ่มดีครับคันนี้ครับ ถือว่าคล่องแคล่วนะพี่น้อง หนูกิแม่น่ะตีนเป็ดยัน ไม่มีรอยนะพี่น้อง
มืออาชีพแล้ว
ถือว่าคล่องแคล่วใช้ได้นะพี่น้องคันนี้ครับ XX913 ครับผม คูโบต้าครับ
Super Series 2
ถือว่า คล่องแคล่วครับผม
เดี๋ยวมีงบเทศบาลจะจัดซื้อไว้สักคันหนึ่ง
อ๋อ มีงบเทศบาลเดี๋ยวจะจัดซื้อสักคันครับ ท่านสทสุพินว่างั้นครับ ไปแก้ปัญหาน้ำท่วมนะพี่น้อง เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปชมกันต่อครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ รถมาถึงแล้วครับ นี่ครับเรามาแก้ปัญหาน้ำท่วมครับ ข้างๆบ้านปอเยียงครับผม รถก็มาถึงแล้วครับ ทีมงานเราก็เร่งทำงาน เต็มที่ครับเพื่อ พี่น้องประชาชนของเราครับ เราก็แก้ไขปัญหาน้ำท่วม ไปก่อนนะครับช่วงนี้ ตอนนี้ก็เจ้าคูโบต้ามาถึงแล้วครับ ดูการลงครับพี่น้อง นิ่มๆครับ โอ้นิ่มมากครับคูโบต้านี่ คันนี้แกซื้อมา800,000นะครับผม คันใหม่น่าจะ1.3 ล้านครับพี่น้อง เจ้าคูโบต้านี่ นิ่มนวลครับ มาดูครับ เจ้าคูโบต้าครับทำงานกันครับพี่น้อง โอ้มาดูเจ้าคูโบต้าครับพี่น้อง ถือว่านิ่มครับ แทบไม่ต้องเร่งเรื่องเครื่องเลยครับผมไม่มีการโหลดนะครับ คันนี้ก็ของ พี่เอกนะครับผมเอกรถขุดครับอยู่ข้างๆกับ สวนไหมนะตรงข้ามกับสวนไหมนะพี่น้อง วันนี้ก็มาขุดให้กับเทศบาลลำดวนครับ แก้ไขปัญหาน้ำท่วมไปก่อนครับเพื่อ พี่น้องประชาชนครับ ถือว่านิ่มครับพี่น้อง เราจะเปิด
โอ้อย่างตัวเล็กนี่
น้ำฝั่งนี้นะพี่น้อง เปิดน้ำฝั่งนี้ออกครับ เปิดน้ำฝั่งนี้ออกแล้วก็ให้ไหลมาลงคลองนะพี่น้อง ให้ไหลมาลงคลองนี่ครับ เพราะว่า เกิดปัญหาน้ำท่วมนะพี่น้องเราก็ต้องแก้ไข เร่งด่วนครับสท.วัยรุ่นเราก็ต้อง ทำงานให้เต็มที่ครับ ท่านเลขาของเราก็วัยรุ่นครับโอ้ สุดยอดครับทีมงาน ขุดเปิดน้ำครับ
แจก เออทำไม
มาดูเจ้าคูโบต้าครับตอนนี้ ขุด
เพื่อกินมันทานว่า เรียนนะ
คลองระบายน้ำครับพี่น้องเพื่อไม่ให้น้ำท่วมครับ
หน่วย ลายเจ้า
ทำเพื่อพี่น้องประชาชนครับผม
เรียนของตัวเอง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมช่อง YouTube นิกกี้
តាបាន
สายฮานิกกี้สายเล็ดครับผม
រាមឯងណាទៅមករាំទៅនៅឯង
โอ้อาจารย์ปูแข็งแรงครับ <laughs> นี่ไมโครดูลำบานอาจารย์ปูต้องที่ปรึกษาจัดการคนเองเลย
ចានពូទួហើយ
นี่ครับท่านที่ปรึกษาครับลงมือเองครับ
ហើយក៏ វាមានរា ត្រេអូយថាខ្លាំងក្រងខំភ្នែក លងក្រងច្រើន ណូតែកាន់តមកកាន់កមេតទៅវិញ នៅមកខាងមកដល់នេះ
โอ้อาจารย์ปูครับ ขุดรางระบายน้ำครับผม เพื่อพี่น้องประชาชนเราครับ นะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมก็มาขุด คลองด้านข้างประตูวัดครับสำหรับ เทศบาลตำบลลำดวนสุรพินของเราครับเราจะทำหน้าที่ดีที่สุดครับสำหรับวันนี้นะครับผมนิกกี้สายฮาหรือนิกกี้สายลิดขอลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูกันเรื่อยๆครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม